ยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะก,กดโดยมนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ้อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินเพราะแม่อยากได้เป็นโลกสะพ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไง บ้านเธออยู่ที่ดใดบอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทำไมถึงสวยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทำไมฉันเกินจังหากว่ามองนั่นไปวันนี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธอหัวใจมันยากจนเกินจะละเลยที่เธอจะฝากได้ไหมหัวใจน้องน้อยปอระซ็นเ์นเต็มรอยม,มอยากทำได้แค